ขอครับสวัสดีทุกคนเลยครับอยู่แล้วคิวแล้วคุกกี้รันไงทุกคน นี่ก็จากเมื่อวันก่อนผมก็ได้สุ่ม สุ่มตัวละครใหม่ ได้มาประมาณสี่ตัวนะครับมั้ง อ่าตัวแรก ตัวนี้นะครับ
เสียงของสิงโตหิมะ
อ่ามันชื่อว่า
ยังคงลอยมาตามสายลมเช่นเคยสินะ
คุกกี้รส brown sugar ที่มันเคยมาเมื่อครั้งที่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันก็พังไปแล้วนะ ตัวที่สอง
แค่เรื่องการเรียนจึงทำให้สมบูรณ์แบบไม่ได้
ที่ขึ้นมาเลยคือคุกกี้รส
และจะเป็นอัศวินที่ยอดเยี่ยมได้ยังไง
ฟิน ฟินองเชียนะครับฟินองเชียตัวต่อไปมันก็คือได้เป็นคุกกี้ครันช์ช็อกโกชิพนะครับ ตัวต่อมาที่ผมไม่อยากตั้นเลยว่า ใคร ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะคอมเมนต์มาว่าตัวไหนโหดกว่า เราจะเลือกกันถูกพูดพร่ำทำเพลงไปกันเลย ไม่ต้องไปตะลุยอะไรมาตรงนี้เถอะ นี่ก็คือเซตที่ผมจัดเอาไว้นะครับ น่าจะโหดโหดเลยแหละ คุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์ อะไรวะเนี่ย มาแล้วทุกคนปั๊บโอ้โห ปั๊บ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 อือหือก็โหดนะทุกคน skill ต่อไปนะครับปั๊บ เพิ่มเกาะโล่นะครับ อือหือ บอกเลยทีมโคตรโหดเกมคุกกี้รันเป็นเกมดีนะครับ ปรับโอ้ย โหดโคตรโหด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  ปรับโอ้โห แล้วเดี๋ยวนี้มีภาคไทยด้วยนะเสียงภาคไทย ก็ดีดีดี ปรับโอเค เพิ่มเกาะหน่อย โห เพิ่มอีกตัวเพิ่มตัวเดียวไม่พอต้องเพิ่มอีกตัวหนึ่ง อ่าแล้วตัวน้ำแข็ง เอาไปกินโอ้โหโคตรโหด ผ่านไปได้แบบชิวๆนะครับอย่างแรก โอเค
ความเชื่อมั่นอันหนักแน่น
โอ้นี่
ช่วยให้เราเข้าใจกันและกันเสมอ
นี่นะครับภาคไทยล้วนๆภาคไทยล้วนๆไม่ได้โม้ เราต้องดูคุณ แต่ว่าที่รู้เรียนแบบภาคเลย มันเป็นแบบนี้ ก็ไม่คำสอนยาวๆ ไปกันทุกคน อย่าให้หมาป่าหายไปนะครับ เดี๋ยวเอาตัว เอาออกไปสองตัวนะครับ นำทางไปเรื่อยๆเอ้ย
ความเชื่อมั่นอันหนักแน่น
ไปด่านบอสเลยดีกว่า
ช่วยให้เราเข้าใจกันและกันเสมอ
คุกกี้จิ้งจอกก็หัก โอเคผมถึงด่านบอสแล้วทุกคนดูซิว่าจะผ่านเปล่า ภายในสามนาที เราจะได้กี่นาทีกันมาดูกันทุกคนไป โดนขัง ปรับ นำทางไปเลยเพื่อนไอ้นำทางก็นำทางเลยตอนนี้ต้องใช้ skill นี้แหละจริงปืนกลไหม ปรับ เอปั๊บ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 เคมันจะเป็นการเพิ่มซีเพิ่มจาก โอเค อืม ปั๊บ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 อืม ตัวอื่นเทพไม่ต้องทำเลยเลยแค่สอง มีแค่สามตัวเนี้ย โคตรโหด ไป อืมชนะได้ไหนบอกว่าเป็นด่านบอส เออ ด่านไหนบอกว่าด่านบอส
จะถูกบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์
เออไม่รู้นะว่า แฮ่ นี่มันสมบัตินั่นก็คือสมบัติ จะเอาไปให้เกลี้ยงเลย นี่พวกแกทำอะไรเนี่ย ว้ายโดนจับได้ เฮ้ มากันเลยเยี่ยม เปิดเลย เราอยู่ในโหมด เออ โหมดจัดอันดับ โอเค เรามาเซตเดิมของเรากันก่อนดีกว่า เซตเดิมของเราจะได้ไหมดูกัน โอเคเซตเดิม ที่อยากใช้เป็นอะไรได้ คือทุกคน โอเค ทำทำก็โอเคไม่เป็นไรเรามาจากตรงนี้ก่อนว่า
หมาป่าครีมหิมะ
ไป
ไปกันเถอะ
น้ำปั้นโอ้โหแล้วก็เพิ่มเพิ่มลูกสมุน
ยิ่งในเวลาแบบนี้
เพิ่ม เก็บของ
อยากลองเคลี้ยงหนังสือเก็บหนาๆอยู่พอดี
อยาก แล้วก็ลูกสมุนโอ้โหตาย มันเหลือเลือดอยู่แค่ วันนี้เรามาด้วยภาพ
ความเชื่อมั่นอันดับแรก
โอ้ ว่าแต่สู้กับคนนี้คนนี้ รู้สึกคนนี้เขาจะมีโปรเหมือนกัน มาสิ ดูสิว่าแกมันจะเข้าสิ ล่ะเอออย่าปะทะเหลือเกิน ไปก่อน ตายด้วย อ๋อมันจะมีหมานะ ไปด้วยอุ้ย ชนะมาได้นะครับแต่ว่าอย่างที่
ในพิพิธภัณฑ์ของเรา
คิดว่าจะเอาชนะฉันได้เหรอโอ้โหโซนิกพูดอย่างนี้ได้ไง พูดอย่างนี้แทงใจดำมากเลย ไป ไป โอเคก็ตัดแล้วตัดไปตอนปิดคลิปเลย โอเคก็เมื่อกี้สรุปว่าเราแพ้ครับ ไม่น่าเข้าเลย โอเคคลิปจบแค่นี้แหละ ใครชอบกดไลค์ใครชอบกดแชร์ใครชอบมากๆกด subscribe และใครชอบแบบมากกดไปอยู่กดตามให้ช่องกันด้วย ก็วันนี้จะเป็นคลิปที่เรานั้นมาโชว์ อ่าซึ่ง อ่าคุกกี้รันล่าสุดของ ไอดีเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอกูด บาย บาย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 